Ooh, yeah, yeah. Honey bunny, why are you walking away? Baby, lost your tongue somewhere, don't know what to say. Stop and run around, oh, you act like a kid. I am not your mama.
ทีล่าไหนดูหน้าหน่อยดิคะเอ๊ะตาดีขึ้นเยอะมากเลย ใกล้หายแล้ว ตาหายแดงแล้ว อีกนิดนึงนะ อะไรคะ นี่ขึ้นมาหาน้องแมวแขกของเรานะคะ น้องเขาก็อ่ะนอนอยู่ตรงนี้ไม่หลบไม่ซ่อนก็เป็นเด็กที่ ไม่ค่อยกลัวคนระดับหนึ่งนะ อะไรอะไรทุกคน เดี๋ยวมาต้องเปิดแอร์ให้และสายๆก่อนตอนนี้ยังเย็นๆอยู่เนาะตอนเช้าใช่ไหมคะเดี๋ยวเปิดแอร์กัน แล้วพวกหนูอยู่ข้างบนนี่แหละเพราะข้างบนมีแอร์ กับลูกๆนี่บอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งเปิดแอร์ลูกเปิดตอนกลางคืน สองสาม ชั่วโมงแล้วปิดนะ ส่วนแมวและหมาเปิดไปเลยจ้า กลัวน้องเป็น heat stroke นะคะ นี่คือขนเจสซี่นะคะ คือแบบขนาดเจสซี่แปรงขนจนไม่รู้จะแปรงยังไงแล้วนะคะ แต่พอจับออกมา เยอะเหมือนเดิม ไม่รู้จะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้เมื่อไหร่ขนจะหมด คืออากาศมันร้อนมากนะคะ แมวขนแบบนี้เขาจะแบบผัดขนนะคะ กลายเป็นแมวไม่มีขน ขนน้อยในช่วงหน้าร้อน นี่ไม่ได้เอาหวีมาใช้นะคะ แค่ใช้มือก็ เยอะมากแล้ว
เสร็จแล้ว
คุณตาทำอะไร
ผัดผัดผัดเห็ด
ผัดเห็ด
ต้มอะไรให้เด็กน้อย
ตอนนี้ก็เลโอที่ครูนี่นะก็เรียนพิเศษนะคะ วันเสาร์ช่วงเช้าจะมีคุณครูมาสอนที่บ้านนะคะ ส่วนนี้ก็ นั่งทำงานไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเที่ยงนะคะ จะต้องออกไปบ้านภูเขากันค่ะ ไปเอาสัญญาไปให้ลูกค้าเซ็นนะคะ เดี๋ยวมัมหมาไปธุระก่อนแล้วค่อยกลับมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราออกไปบ้านภูเขากันนะคะ มาถึงที่บ้านภูเขาของเราแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจะมาเซ็นสัญญาเช่ากันค่ะ ข้างในบ้านก็เย็นนะคะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้มันเป็นข้างนอกมันร้อนแล้วค่ะ แต่รู้สึกในบ้านดูร่มเย็นดี เนี่ย ถ้ายืนตรงนี้คือแบบลมพัดตลอดเลยนะคะ คือหน้าร้อนแต่บ้านก็ไม่น่าจะร้อนมากอะค่ะ อยู่แถบแบบใกล้ภูเขาใกล้น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีลมมา แล้วก็มีความร่มรื่นด้วย แต่แบบพอมีคนมาอยู่บ้านนี้เราก็จะไม่ได้มาอีกแล้วนะคะ ก็มีมีแบบเหงาๆนิดนึงว่าเอ้ยเราจะไม่ได้มาบ้านนี้แล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
メートル先、左方向です。
ก็ ทำสัญญาเช่าเรียบร้อยนะคะ
その先はちじゅうメートルで斜め右方向です。
ได้ผู้เช่าแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ ก็เร็วนะคะ เร็ <laughs> วกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ก็ดีใจค่ะดีใจ แล้วแบบเมื่อกี้ก็มีทางมินิมินิค่ะเขาโทรมาบอกว่ามีคนสนใจมีผู้เช่าหรือยัง คือผู้เช่าที่ที่มาเช่าเนี่ยก็คือได้มาแบบทาง Facebook นะคะก็เลย
まもなく左方向です。その先はちじゅうメートルで斜め右方向です。
จะไม่ใช่ทางมินิมินิ ก็เลยต้องแบบปฏิเสธกับทางมินินี้ไปว่าได้ผู้เช่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
斜め右です。
ก็จบงานไปหนึ่งหลังนะคะ เหลืออีกสองหลังที่เราจะต้องยังวุ่นกันอยู่ค่ะ แต่ก็ดีใจค่ะ คือจริงๆเราก็ชอบบ้านนั้นมากเลยนะคะ คือบีชอบเองเลยแหละ แบบ ถ้าถ้าให้อยากอยู่เราก็อยากอยู่บ้านนั้นเหมือนกันนะคะ
続いて左方向です。その先ひゃくメートルで左方向です。
เพราะว่ามันแบบว่า เออบรรยากาศดี แล้วก็ที่ชอบคือใกล้สวนใกล้ภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจกับคนที่มาเช่าด้วยนะคะ ที่แบบเออได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่คิดว่าน่าจะดีมากที่ก็ดีใจค่ะ ได้ผู้เช่าที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นน้องคนไทยด้วยค่ะ คุยกันง่ายด้วย เดี๋ยวเราจะไปที่โฮมเซ็นเตอร์นะคะ ไปหาซื้อเตาแก๊สก่อนค่ะ เพราะว่าลืมซื้อมาใส่เลยค่ะ จากบ้านภูเขามาที่นี่อภิตะ แล้วก็มีโฮมเซ็นเตอร์นะคะ ประมาณเจ็ดกิโลค่ะ ก็ไม่ไกลนะคะ ก็มาถึงห้างใหญ่ นี่นะคะ เตาแก๊สจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซื้อไปวางได้เลย ว่าแต่จะเอารุ่นไหนยังไงล่ะทีนี้ คือแบบหมุนแบบนี้มันจะดูใช้ไม่ค่อยไม่มันน่าจะใช้ยากอะค่ะ แบบนี้ดีกว่า เพราะว่าแบบมันจะใช้ง่ายนะ กดปื๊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 ดไปเลยอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นตัวปิ้งปลาด้วยนะคะ นี่เตาแก๊ส อันนี้บอกมี Unseen Mode ก็คือโหมดที่จะปิดไฟเองตอน สามสิบ นาที เอ๊ะ หรือจะควรมีหรือไม่มีนี่ ก็สรุปว่าเอาอันนี้ค่ะ เพราะว่ามันมีโหมดแบบความปลอดภัยด้วย แก๊สจะดับเองใน สามสิบ นาที ถ้าเรากดปุ่มนี้นะคะ ที่ปิ้งปลาก็โอเค อ่ะ มีถ่านให้พร้อมต้องใส่ถ่านตรงนี้ อันนี้คือใส่ถ่านนะคะ คือต้องมีถ่านเพราะว่าเวลาเราเปิดแก๊สอะ มันจะแบบเป็นตัวจุดไฟอะค่ะ อย่างนี้ อ่ะ โคเดะ อ่า อันนี้นะคะ อุ๊ยหนักเหมือนกันนะคะเนี่ยเราต้องเอาเอารถมาไหมกลับมาที่บ้านกันอีกรอบนะคะเอาเตาแก๊สไปติดตั้งค่ะวางอุ๊ยหนักพอวางเตาแก๊สขึ้นมาก็ดูดีขึ้นนะเป็นห้องครัวแบบครบสูตรต่อไปก็เดี๋ยวต่อสายแก๊สก่อนนะคะเราทดลองเปิดแก๊สดูนะคะอันนี้คือเปิดตรงข้างล่างตรงเตาปิ้งปลาเนี่ยเรากดไฟตรงนี้นะคะอ่าโอเคเรียบร้อยทำอาหารได้
Then hang around and wait for you to grow up and be responsible. It's my heart, so I hold
เดี๋ยวเราพาทุกคนไปกินเนื้อย่างกันนะคะจองไว้แล้วนี่เรามาที่ร้านเนื้อย่างอามิยากินะคะซึ่งเป็นร้านที่เราไม่ได้มานานมากเพราะมัวแต่ไปอีกร้านหนึ่งอยู่จองไว้เรียบร้อยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีคนนะสี่โมงครึ่ง
あ、これな、何ご飯？さんにんで、あ、ろくだよ。
วันนี้คือได้มันนั่งแบบเป็นห้องนะคะ
見て。
น้ำจิ้มทำได้ไหมมันมีน้ำจิ้มธรรมดาแล้วก็น้ำจิ้มเขียนว่าเผ็ดนะคะแต่จริงๆไม่เผ็ดหรอกจะแบบเป็นยังไงไม่รู้
これ結構美味しいよ。あの、ここにあの、
ลิคูสั่งซาชิมิเนื้อกินได้ไหมอะลูก
กินดิบเหรอ
ถ้ากินไม่ได้ก็เอาไปปิ้ง
กินจานหนึ่ง
กินได้เหรอลูกให้ตาชิมด้วยไงลูก
あの、スパイマンっていうさ、お菓子食ったせいでさ、
อ๋อ
なんか、唇痛くてさ、まずい。
อ๋อพอหนูกินขนมเปรี้ยวๆมามันเลยไม่เข้าเหรออืมอ่ะช่วยคุณตาช่วยกินนี่อ้าว
เอาดิ อร่อยไหม ไม่ไม่กินไม่ได้
美味しいもん。
อร่อยเหรอ
ไม่ <laughs> เดี๋ยวเนื้อดิบเป็นยังไงอืม
ของคุณยายไม่กินเนื้อวัวนะคุณยายต้องกินไก่อืมเป็นข้าวโพดเนย
ถ้าลองชิมเนี่ย
สั่งได้เอาข้าวโพดเนยกินเนยได้ไหม
โอ้เนยธรรมดาเนี่ยเอาไหมล่ะให้บีตักให้
はい、どうぞ。
ลิขู่วันนี้เขาไม่ค่อยกินอะไรนะคะไปเอาของหวานมากินแล้วค่ะเป็นเซตสามอย่าง
だね、出てくるよ。この名前来るで、
อ๋อเดี๋ยวลูกเป็นช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตจิ้ม กินได้ร้อนไหมลูก ของคุณยายก็คือกินได้แต่ไก่นะคะ
อืม
แล้วก็ชอบกินคุปปะของร้านนี้นะคะ อร่อย
ก็มันแรงงจะไม่
อันนี้คือเป็นซุปนะ ซุปเผ็ดของลีนะ แล้วก็เขากินกับข้าวเนี่ย ข้าวปั้น อื้อหือ ของนี้นะน่ากินมากเลย เลือกขนมมาสามอย่าง
ถูกหวานทั่วไปอ่ะ
นี่เขาวาดรูปเล่นด้วยช็อกโกแลตและจานนะ
เขียนไหนมั้ง
ขนมเลโออีกสามชิ้นค่ะ
อร่อย
か。
อันนี้คือรองเท้านะคะเนี่ยเขาเขาให้เราถอดรองเท้าแต่ว่าให้ถือถุงเข้ามาด้วยเพราะว่าไม่งั้นแบบเขากลัวว่าคนจะใส่รองเท้าสลับผิดกันไปมีปัญหาเรื่องรองเท้าอะไรนู่นนี่นั่นนะคะก็เลยเอาถือมาเลยดีกว่าสบายใจ
パ
เรามาแวะที่แม็กวาลูนะคะเพราะว่าคุณยายจะมาซื้อของร้านร้อยเยนค่ะแล้วคุณตาจะแวะไปซูเปอร์ อะไรคะลีนะ
これを聞いて。
<laughs> ไปร้านร้อยเยนกับคุณยายก่อนเนาะ นี่นะดูผ้าหน้าร้อนน่ารักเนาะหมาชอบลายอะลายน่ารักน่ารักเลย แล้วเอาไว้ทำอะไรหรอพวกเทนูกุยเนี่ย หนูว่าเอาไว้ทำอะไรคะ หมาก็ไม่เคยรู้เป็นผ้าแบบผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดอะไรไปงั้นเหรอ
これ、これ欲しい。うちは。
เออเอออันนี้น่ารักเนาะอันนี้เป็นอุจิวะอุจิวะคือพัดนะคะพัดแบบพับได้นี่นะเลือกเอาไปใส่เป็นปลอกหมอน
だけど、彼、彼はもう使わない。
นี่นะจะมัดผมแล้วใช่ไหมคะอ่าหนูเลือกยางเลยค่ะแบบไหนอะแบบนี้ไหมนี่น่ารักอยู่นะ
これ。やだ。
ไหม
やだ。
นี่หมาชอบชินจังอันนี้น่ารักนะคะ
でもそれでいいじゃん。もう好き。
อืมหมาเอานี้ดีกว่า นี่เหรอคะ โอเค อุ๊ยถุงเท้าน่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักอุ้ย อุ๊ยลายนี้ก็น่ารักอ่ะ ถุงผ้าไปทำไมอะคะเนี่ยหือ อันนี้มาซื้อที่ห้อยคอนะคะกับโทรศัพท์เพราะว่าแบบชอบทำโทรศัพท์ตกมากคือโทรศัพท์บีเองน่าจะแบบตกจนจะพังแล้วอะค่ะ
ママ、おパンチだけどさ、あの、お酒
เพราะแบบ โทรศัพท์ร้อนมากคงตกบ่อย ของนี่นาก็ชอบทำตกก็เลยบอกนี่นะซื้อไปใส่ด้วยกันดีกว่า
これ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 。
โอเคน่ารักอะไรอ่ะสีอุ้ยน่ารักอ่ะสีโซ่สีม่วงของมาม่าสีชมพู แล้วลีน่าบอกว่าตอนนี้ที่เราปูที่นอนอ่ะมันเป็นของหน้าหนาวลีน่าเขาร้อนเขาอยากได้แบบเย็น
これでいい。
คือรุ่นเนี้ยมันจะเย็นๆเนี่ย แมวได้นะถ้าหนูชอบ อันนี้ไม่ใช่การบ้านที่โรงเรียนเหรอลูก อันนี้หนูให้ป้าป๋าปริ้นมาให้หนูอยากทำเองเหรอ โอ้โหทำไมเป็นเด็กขยันขนาดนั้น เห็นหนูนั่งทำอยู่หลายวันหมานึกว่าของโรงเรียนมาหมาก็งงว่าทำไมโรงเรียนให้การบ้านเยอะๆ อ๋ออยากทำเองเหรอลูกทำไมเก่งจังเลยอะคะนี่นะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะ じゃあねー。
Ooh, yeah, yeah. Honey bunny, why are you walking away? Baby, lost your tongue somewhere, don't know what to say.